สวัสดีจ้าเมลี่จ้า วันนี้เมลี่ก็ไปช่วงเช้าก็ไปวัดไปอะไรมาเนาะจ้ะเนาะพอดีก็เลยน้องแนนก็ ตัดมะรุมมาจ้ะ ก็เลยเมลี่ก็เอามาปลูกจ้ะ กำลังนั่งปลูกมะรุมจ้ะจะไหวแกงต้นขำกันนี่เลยจ้ะนี่ ฟักงามๆดีจ้ะนี่ ยาวดี มาเด้อจ้ะมาปลูก มะรุมกับเมลี่เด้อจ้ะเด้อ ก็คุยอยู่นี่ไม่ได้ยินสำนี่ <laughs> เสียงเพื่อนบ้านก็ว่าคุยไม่ได้ยินเสียงไหวแกะจ้ะ คุยกับเพื่อนก็ต้องดังๆมาคุยกันด้วยกันเร็ว มาช่วยปอกไอ้นี่เที่
มาลุ่มฟ้างามมันเนาะ
งามดียังวะ
ซื้อมาแต่ไหน
โอ้ลอยไปเจ็บมาแต่บ้านพ่อใหญ่หน่อยแล้วว่า
เบอร์เล่าออก38นี่บ้านฉันยังมาซื้อได้แต่ลูกไอ้เชียนเขาเนี่ย
ถ่ายคลิป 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 เดี๋ยวกูลงเลย มาเด้อจ้ะเด้อมาช่วยแมลี่ปอกไอ้มะรุมกันเด้อจ้ะนี่โอ้ยอ่อนดีแต่จ้ะนี่ คอยดูจะแกงส้มหรือจะแกงใส่แป้งยังไม่รู้เลยจ้ะนี่ แต่ว่าส่วนมากถ้าแมลี่แกงแมลี่จะถนัดไอ้แกง แป้งเด้อจ้ะแกงใส่แป้ง จะแกงส้มก็ไม่ค่อยถนัดแกง
ไม่ใช่ ซื้อเท่า
อ่อนๆดีจ้ะนี่ วันนี้บ้านเมื่อคืนนี่บ้านแมลี่ฝนก็ตกเด้อจ้ะแต่ว่าก็ตกไม่นานจ้ะตกอยู่จักประมาณ ถึง30 นาทีไหมจ้ะ ตอนแรกแมลี่จะว่าอ้าวจะท่วมก็เข้าดึงแล้วบ้านนี่ว่าแรงแรงจ้ะแต่ว่าก็ แป๊บเดียวก็หายไปเลย เมื่อเช้าแมลี่ไปวัดอีกก็ตกอีกจ้ะก็วัดนะ ตกแต่เช้าเลย แต่พอใส่บาตรแล้วก็ฟังพระฟังอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หยุด เงียบปึดหายไปอีกจ้ะนี่ วันนี้ FC ก็ได้บุญกับแมลี่ทุกคนทุกคนนะจ้ะเด้อ แมลี่ไปทำบุญมาก็ขอให้ได้บุญกับแมลี่ทุกคนทุกคนจ้า มาบะหนังโปกดีๆก็ได้จ้า เพื่อนบ้านคนนี้ชอบอยู่หลังไม้จ้ะ <laughs> แต่ว่าชอบเห็นทำไมก็อยากช่วย ก็มีอะไรทำก็ช่วยมันทำไม่รู้ จะตกไปถึงปลายโนโจดอีกไม่ได้เด้อจ้ะจะได้ไปหากันอีกนี่ แรงอยู่แต่ก็ไม่นาน
มันหลักไปกุ้งเลย
นี่
แกงแบบนี้ของเขากิน แต่ไม่แน่
นี่ก็โปกจนเกือบจะเสร็จแล้วเนาะจ้ะนี่ก็เหลืออยู่3-4ฟักนี่ ก็ได้หลายอยู่จ้ะนี่นะได้อยู่ดอกจักหม้อหนึ่งจ้ะนี่ เดี๋ยวตอนค่ำนี่เลยจ้ะจะแกงใครจะมากินแกงกับแม่ลี่ก็มาได้จ้ะเด้อ อยู่ใกล้ๆ ผักขาวอวบอวบดีเกือบกะละมังเลยจ้ะนี่นะ หม้อใหญ่ๆอยู่ดอกจ้ะนี่ ปอกก็เพลินแต่ว่าถ้าลงให้นานๆจักนิดก็ปอกง่ายนั่นเรียบจ้ะนี่นะ มารุมมารุม ฝนตกก็เย็นก็ไปนั่นนิดนึงไปจ้ะนี่เย็นไปนิดนึงไป พอมีเดี่ยวมีแรงกันคันไม่ค่อยร้อนมาก แต่ว่าคอยดูตอนค่ำนี่จะเละจ้ะแจ๊กกี่ซ้ำอีกไหมนี่ แต่ตกก็ยังไม่มีน้ำขังเลยจ้ะในนายังไม่มีขังเลย คนไปดูนาก็แม่ลีไปวัดมาก็ถามเขาว่ามีน้ำขังหรือไม่วะ ไม่แรงคือในบ้านดอกวะ มัดปีเลยจ้ะ มัดปีเปล่าเลยปีนี่ บนท่วมๆน่าจะแบงมาตกทั้งบ้านไม่ดีเดินกับเปล่า ไม่สมดุลกัน คนท่วมก็ท่วมคนแรงก็แรง เป็นเขาก็เป็นคนเขา นั่นก็ ท่วมไปมืดคนแรงก็แดงไปมืดผมเกี่ยวเลยแหละจ้ะน้ำทั้งเขตน้ำไม่ดี ต้องติดตัวหลุดเกี่ยวเขาหรอว่าจ้ะ แกงใส่ปลาป่น กับกากหมูอร่อยดีแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเลยเนาะจ้ะเนาะบางคนเขาก็ใส่แบบหมูสับนะจ้ะ แต่แม่บ้านแม่ลี่น่ะส่วนมากก็จะใส่แต่ปลาป่นนั่นแหละมาก เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวไว้ค่อยไปดูตอนแม่ลี่ แกงตอนค่ำอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ได้เวลาแม่ลี่จะไอ้แกงมารุมแล้วเด้อจ้ะนี่ อันนี้แม่ลี่ก็ต้มแล้วเด้อจ้ะนี่ต้มก่อนจ้ะเพราะว่าท่านแม่น่ะกลัวน้ำขึ้นมันน่ะจ้ะที่มีอยู่จ้ะ อันนี้ก่อน
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
นะ <laughs> น้ำแป้งก็ใบยานางจ้ะอันนี้แม่ลี่ก็จะใส่ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลยวัตถุหลักเนาะจ้ะเนาะอันนี้เนาะ
วัตถุดิบละ
วัตถุดิบหลัก แม่ลี่ก็พูดผิดพูดถูกเลยเนาะแต่เนาะ เดี๋ยวบางทีจะพูดกลับเพราะปันเด็กหน่อยกลับไปพูดใหม่แก ใส่ลงไป ตามด้วยพริกแกงจ้ะ พริกแกงก็ถ้าตักเต็มๆก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะที่สูงๆหน่อยเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปแม่ลี่จะใส่ไอ้นั่นเนาะจ้ะเนาะ
น้องแก้วเอาน้ำปลาร้าให้ยายเร็ว
ใส่เลยทีเดียวกันเลย ใส่ทีละที อันนี้ก็2ช้อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวรอใส่ตอนเดือด
รอใส่ตอนเดือดก็ได้เนาะงั้น
น้ำปลาร้า2ช้อนลงไป
น้ำปลาร้าอีกแล้ว
<laughs> พาแม่พอเรียกว่าน้ำปลาร้าแม่ลี่ก็จะแม่ปลาร้าอันนี้ก็เป็นกากหมูเด้อจ้ะเด้อใส่ลงไปก่อนเลยมันจะได้สุก เดี๋ยวรอให้แม่ลี่ใส่ ของเพิ่มอีกตอนเดือดเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวนี้รอให้เดือดก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ก็เดือดละเด้อจ้ะอันนี้แม่ลี่ก็จะใส่อีกอันหนึ่งจ้ะปลาป่นจ้าใส่ลงไปเลย
เอาไม่มีมาซักละ
ปลาป่นลงไปโอ้หอมขึ้นมาเลยจ้ะใส่ปลาป่นเดี๋ยว
อยากไปกระโดด
หอมหอมนัวนัวเลยจ้า
ว่าไหม
หอมถึง FC ไหมเนาะนี่เนาะหิวเขายังนี่ดูดู
ตะวันไปทาง
ตามไปด้วยน้ำปลาร้าจ้าน้ำปลาร้าก็คือจะประมาณ2ช้อนทัพพีนี่เลยจ้ะเนี่ย เต็มเต็มเลยจ้ะแทนจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำปลาร้าแทนไปเลย
กูก็ว่า
น้องแก้มน้องแก้มมาเอาไอ้ใบโหระพาให้ยายดูลูก มา อู้กลิ่นหอมฉุยเลยจ้ะ
หนูอยากใส่
เอามาใส่เลยใส่เลยลูก ใส่ลงไปเลยน่ะพายุใส่เลยลูก
น่ากินจัง
อุ้ยน่ากินจัง
วันนี้กินข้าวด้วยไหมคะ กิน
<laughs> ใส่หมดลูกเอ้
หนูชอบกินหนูชอบกิน
ย นี่ก็เป็นการแกงไอ้มะรุมใส่
มานี่
ใบยานางกับเป้งเมลี่เด้อจ้ะเด้อนี่ไปจะไปกินข้าวก็เมลี่เด้อจ้ะเด้อแซ่บๆจ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมาเวลค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมาเวล
<laughs> หนูชื่อน้องมาเวล ชอบออกกล้องเถอะจ้ะ ลูกสาวของน้องเมลี่จ้ะ นัวนัวจ้า ไปกินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ จะมากินข้าวกันจ้ะนี่แกงมะรุมเด้อจ้ะนี่เมนูวันนี้ก็มีแกงมะรุมจ้ะ เดี๋ยวก็ปลาทูทอดเพื่อนน้องแก้มจ้ะถ้ากินอันนี้ไม่ได้ก็จะได้ให้กินปลาทูทอดมาเด้อจ้ะมากินข้าวก็แม่ลีเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
<laughs> วันนี้สงสัยได้กินสามสาวนี่เลยจ้ะสาวหนึ่งเขาเวนจ้ะ มาเด้อจ้ะมากินด้วยกันแต่เป็นเพื่อนกันหลายๆคนอร่อยอร่อยจ้ะนี่นะโอ้ยแกงมะรุมจ้ะน่าอร่อยนานๆเพิ่งแต่นั่นแกงจ้ะบางบ้านก็ยังไม่มี บ้านนี้เป็นไวก็เลยน้องแนนเห็นก็เลยไปเจ็บมา
บ้านยายข้างกันกับบ้านเนี่ยจ้ะ
อู้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หนูกินอันไหนไหนหนูยกโป้นั่นน่ะ
ไปบอก
มันข้าวเปล่า
<laughs> อร่อยเข้าเปล่านี่
เขามันหวาน
เออ
ไปถึงบอก
ตักเอาเลยลูกตักเอาเลยชอบอันไหน
แม่ยายขอมาร่วมแกงเร็วมีปัญญาเอาได้เอาเลยผมไม่ได้แล้วอะ
<laughs>
พอสอยมาก็ขอได้จะสามฟ้าที่ต้มจิ้ม
ดกไหม
เดี๋ยวมันก็ยกอะไร
แล้วน้ำซุปกับปลาทูเหมือนเดิม
เออเอาเลยลูกเอาเลยอันไหนอร่อยกินเลยมาเด้อจ้ะเด้อคนไหนยังไม่กินข้าวก็มากินผมกัน อร่อยอร่อย เรียกหุงข้าวเองเพราะมันคือจะใส่น้ำหน่อยแต่จะจึงแข็งแข็ง คนเบาก็ได้ลูก
อันนี้หนูก็มาหุงข้าวเพิ่ม
เออ
เพราะมันยังร้อนอยู่ ชิม
ชิมก่อนว่าน้ำซุปใช้ได้ไหม ฮะมันพ่อกับส่วนดิ ชิมนาสงสัยนานโพด <laughs>
ที่ตัวนี้แหละ
เออ โอ้ยเห็นฝนก็ลดเละลดเละเลยไม่เป็นตาดอกจ้ะไม่ตกแหละว่าจะตกจะเห็นปล่อยๆ
พระโรงเรียน
ให้จะแค่เอาจ้ะ
ก็โรงเรียนอยู่ตกแหวน
วันไหนน่ะลูก
วันนี้
ตอนเช้าอ๋อตอนเช้ามันตกแรงลูก
เลิกเรียน เลิกเรียนด้วย
อ้าวตอนไหนลูก
เลิกเรียนก็ตกนิดเดียว
ไม่แดงดอกลูกแต่เมื่อเช้าน่ะแรงมาก คิดว่าแต่จะมืดวัน ดีฟ้าก็ยังเปิดให้ ตอนที่ยายไปวัดน่ะตกแรงตกกับวัด ได้แบบจะมาบ้านไม่ได้
ก็โรงเรียนผมเลย
อืม
น้ำเยอะมาก
แต่ว่าตกน่ะขนาดเป็น หลังคาสองฝั่งกันนี่มันมาตกอยู่ฝั่งเดียวน่ะแต่ฝั่งนี่คือไม่แรงคือแรงฝั่งเดียว ฝนเลือกตก
ไปส่งนักเรียนเกือบกลับมาไม่ทัน
อือฮึ
ลืมเอาร่มไป
ปลาทูอร่อยไหมลูกปลาทูแต่ยายลองกินดูมัน
มันตัวแห้งๆ
ปลาทูก็จืด นี่เนี่ย เท่านี้ยังคิงน่ะ45 บาทนะลูกนี่นะ
แพง
แต่ว่ารถลุงรังเขาเอามาขาย
อืม
ไปซื้อตลาดน่ะสวยๆอะจะ มาเอง
แต่ปลาทูก็อร่อยลูกอร่อยอยู่
วันนี้
ไม่จืดนะพอดีเลย
หนูขอไม่เติม
โอเค กินเลยกินเลย อันนี้ก็เงียบๆน้อยเลยเนาะจากคน ตู่โค้เข้ามาอยู่
น้องแก้มก็ไม่คุยแค่เนาะ
น้องแก้มก็ไม่ยอมคุยเลยจ้ะ ปากดีแต่เวลาก็ยาย หนูก็คุยกับ FC หนึ่งก็เปล่าเลยอยากจะกินเขาว <laughs> กลุ่มเฉยเลย
ลืมส่วนอีกที มากินข้าวกันนะแกมด้วยจ้า
หนูทำอะไรมาหนูก็เล่า FC อย่างไปอายไปโรงเรียน คุณครูว่าไงเรื่องไอ้เรื่องเรา FC ให้ฟังเรื่องเป็นไร
โต
ไปสอบนี่สอบได้กี่คะแนนคะ
ของหนูอัน
ได้กี่ข้อ
ได้21
มันมีกี่ข้อคะ
มันมีไอข้อไหนมันมี40หรือ30นี่แหละ ได้40ข้อ
อืม
แต่ อันที่40ข้อหนูสอบได้21คะแนน
โอ้เก่งเก่งเก่ง อืม ต้องกินแกงเยอะๆเลยแกงเยอะเลยมัน เดี๋ยวก็ตักแจกเพื่อนบ้านไปได้ไปจ้ะแกงเดี๋ยวก็ตักแจกเพื่อนบ้านไปได้แจกน้องสาวได้
อะไรไม่รู้อ่ะ อันจนผีเพลงมันถูกไหม ไม่รู้
เพื่อนบ้านที่มาช่วยปอกก็เลยก็ตักแบ่งกันไปจ้ะ แกงหลาย
อืม ผ่าน
หนูจะทำไมคะ อืม ทำไม หนูนั่งกินข้าวหนูไม่เห็นเคยเฉยน่ะลูก หนูนั่งกินเฉยๆได้ไหม หนูเป็นอะไร เคยตัวดินี่
มันเป็นสมาธิสั้น
เขาต้องนั่งกินเฉยๆเดี๋ยวก็ไม่เคยยึกยักยึกยักดอกบางทีก็จักก็เป็นยังไง
หนูติดไปแล้วเวลาหนูนั่งกินข้าวหนูนั่งกินเฉยๆ
ก็นั่นแหละดิ หนูเคยตัว เดี๋ยวไปกินกับเพื่อนเลยเพื่อนตัวน้องแก้มเป็นอะไรวะ อันนี้เลยโปกไหมจ๊ะแข็ง
อืมมองเห็น ภาพมันเลย
แข็งกินเปล่าๆเดียวกันตักแข็งเปล่าๆเลย
อยากเห็นเขา
ปลาทูไม่มีตาเพราะงั้นถึงตาย <laughs> หากินไม่ได้ <laughs>
ปลาทูตาบอดเลยโดนจับ
ปลาทูตาบอดเลยโดนจับ
อืมหนูอยากรู้ว่าทำไม
ปลาทูอร่อยสุด
มันเคยมีแกงปลาทูไหม
มีนี่ลูก
ต้มยำ
อยากกินแกง
ต้มยำปลาทู
อยากกินอ่ะ
อยาก เดี๋ยววันหลังก็ลูก เดี๋ยววันหลังค่อยทำกิน
ยายเคยกินด้วยเหรอ
อืมแล้วก็กิน
อืมกินกันหมดแล้ว กินทำไม
อืม ขนาดว่ายายเอาเขาให้หลายนั่นน่ะ กินได้หมดเลยลูกกินหมดเลยค่อยๆขูดนะอย่าขูดแรงลูกค่อยๆขูดเบาๆเอานี่จะเอาเขานี่ลูก
จะเอาอีมีวางไว้นี่
เอาอีกไหม ไม่เอา วางในนี่ น้องเกด ส่วน
กินนะคิดเลย
ตัวแล้ว
พอ
คลิปนี้ก็แมรี่ก็จะขอไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อก็แมรี่ก็ยังไม่นั่นดอกจ้ะก็จะกินไปเรื่อยๆจ้ะบางทีก็จะกินแกงเปล่าๆอะไรไปดีจ้ะแมรี่ก็ขอบคุณ FC ทุกคนเลยจ้ะเด้อที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แมรี่ ก้าน้องเนนโลโลโจน้องเกมจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะที่เป็นกำลังใจให้แมรี่ก็ ลูกก็หลานนี่จ้ะ แมรี่รัก FC เด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> รัก FC นะจ๊ะ